ดูครับ พอจะเลี้ยงได้ที่ พอจะได้ออกแล้ว วันเสาร์นี้ก็ปากมากระเตาะอีก โอ้ย ไก่ ไอ้แดงเอ้ย วาสนามึงเป็นยังไงวะ เนื้อตัวอย่างดีเลยนี่ โอ้ มันเป็นยังไงวะ สงสัยไม่ได้ตีหรอก ดูแล้วไอ้นี่ แล้วก็เจ็บนู่น แล้วก็เจ็บนี่ ตาย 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 ไป เข้ากรง
เฮ้ย ก้ม ก้มหน่อย
แย่เลย เสียเวลานะครับ ไอ้เจ้าแดงเทอร์โบนะครับ ดูครับ มันเสียเวลาเลยนะ ไก่เลี้ยงได้เต็มที่ มาเป็นอย่างนี้ วัยรุ่นเซ็งเลย ปากกระเตาะ เป็นยังไง ไอ้แดงมึงเป็นยังไง โอ้ ดูครับ เดือยกำลังได้ที่เลยนะครับ นี่ไม่ได้แต่งนะครับ เขาแต่งเองนะครับ ไก่ต่อธรรมชาตินะครับ มีเหตุทุกที เดี๋ยวขาเจ็บ เดี๋ยวปากหลุด เดี๋ยวเจ็บตา สารพัดเลย เลี้ยงไก่ไม่ใช่ง่ายๆ นะ กว่าจะได้ออกแต่ละตัว ไก่ถ้าไม่พร้อมเราก็ยังไม่ได้ออกนะครับ